สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ปุ้ยจะพาเพื่อนๆ มายังอำเภอบ้านแหลมนะครับ จังหวัดเพชรบุรี เดี๋ยวปุ้ยจะพาเพื่อนๆ ไปเดินตลาดนัดแบบบ้านๆนะครับ ตลาดนัดวัดต้นสนครับ ที่นี่จะเป็นแหล่งขายอาหารทะเลแหล่งใหญ่แห่งหนึ่งนะครับ ในจังหวัดเพชรบุรีครับ
ตลาด ถุงเท่าไหร่อ่ะพี่
โอ้
20เลยอ่ะโอ้ทำไมเยอะจัง
สดๆเลยเนี่ยหิ้วไม่ไหวอะ
เดี๋ยวขากลับค่อยมาซื้อ โอ้ใหญ่มาก
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะเจ๊หญิง รับอะไรดีคะ ดูก่อนนะคะ ซื้อปลาบริการทำฟรี
ทะเลเยอะมาก
ของทะเลสด
สดๆใหม่ๆเลยครับป้า ขอถ่ายหน่อยนะป้านะ
ค่ะได้ค่ะ
ปลากดนะพี่ กดทะเลครับ สดๆเลยครับ ยังดิ้นอยู่เลย สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ปุ้ยอยู่ที่อำเภอบ้านแหลมนะครับจังหวัดเพชรบุรีครับเดี๋ยวปุ้ยจะพาไปเดินตลาดนัดเช้าครับ เป็นตลาดขายตอนเช้านะครับเขาจะขายทุกวันครับ ข้างหน้าเราจะเป็นตลาดนะครับ อยู่บริเวณวัดต้นสนนะครับอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีครับ เดี๋ยวค่อยมาถ่ายกันนะ
ตอนนี้ขายไอ้ขายของมันก็ได้เดี๋ยวว่างกันเลย
เดี๋ยวปุ้ยพามาเดินตลาดเช้าที่นี่นะครับอยู่ในอำเภอบ้านแหลมครับจังหวัดเพชรบุรีครับ ผักย่าง ไก่ย่าง เดี๋ยวปุ้ยถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ โอ้ หอยตลับ ถุงเท่าไหร่อ่ะพี่
โอ้
20เลยอ่ะโอ้ทำไมเยอะจัง
สดๆเลยเนี่ยหิ้วไม่ไหวอะ
เดี๋ยวขากลับค่อยมาซื้อพี่
ยังอยู่ไหมขากลับอะ
ไอพี่บอกไว้เลยเดี๋ยวเขาจะเก็บไปให้
เอาให้ถุงหนึ่งนะ
เอาไว้ถุงหนึ่งพี่
ฮะพอไหมก็ไปฝากดิ
เอาไป2 ถุงก็ได้พี่ยังไม่กลับใช่ไหมเดี๋ยวผมจะไปเดินตลาดก่อนครับ ไปซื้อไปฝากครับ
พี่เอาถุงพี่เอาไปเลยเข้าวาง
รถ อยู่ไหนอ่ะ
ฮะ
ยกไปวางไว้ให้
มันไม่หายป่ะ
กันไหน
มาสด้ากระบะสีเทาอ่ะพี่
3473
สีเทารถกระบะ
ข้างหลังอ่ะ
3473
3473พี่
3473จำไว้เบอร์เขา
ทะเบียน
3473
เอาไว้นี้ก็ได้ไม่
ครับ
ไอ้นี่ก็ได้เดี๋ยวเขาก็มา
เป็นไร
เดี๋ยวผม
เดี๋ยวยกไปให้เดี๋ยว
จริง เดี๋ยววางนี่นะ
ครับ
ถ่ายคลิป
เดี๋ยวจะบอกให้ตามเพิ่ม
ครับขอบคุณนะครับ
ครับ
ไปซื้อของ
เดี๋ยว
ถูกนะเนี่ย
เอา มาไงต้องกลับมาไว้นี่แหละ
สดปะ
ดูดิตัวเบอเริ่มเลย
ไหน
อ๋อ
โอ้ยนี่หอย หอยตาย
มัน พอดีใส่กระมังล้าง
โอ้ยนี่ตาย อันนี้ตายแล้ว
ออกเลย
โอเค
เลือกเอา
เดี๋ยวมาพี่ครับเดี๋ยวไปเดินดูก่อน
มันจ้ะ
ตลาดอยู่ตรงนี้อะ
473
จะไม่ผิดกัน
หรือว่า แต่เขาเอาไปพอดี
ข้างหน้าก็จะเป็นทางเข้าที่ว่าการอำเภอบ้านแหลมนะครับแล้วก็โรงพยาบาลบ้านแหลม ตรงนี้เป็นพวกอาหารทะเลนะครับ โอ้ ปลา โอ้ตัวใหญ่มาก มีไข่ปลาริกิวด้วย มีฉลามนะครับ อาหารทะเลเยอะมากครับ คนก็เยอะครับ โอ้ มีหัวปลาครับ ของทะเลเยอะมากครับที่นี่ครับสดๆเลยครับ
เจ๊อะไรจ้าหมึกก็สวยเจ๊หมึกเอาไปต้มหวาน
มีปูด้วย ปลานี่ดุกทะเลใช่ไหมครับ ทะเลเยอะมาก
ของทะเลสด
สดๆใหม่ๆเลยครับป้า ขอถ่ายหน่อยนะป้านะ
ๆได้ค่ะ
นี่ขึ้นจากทะเลตรงนี้เลย
มันก็ขึ้นจากทะเลมาแต่ว่ามารวมขาย
ครับ มารวมที่นี่ครับ ทั้งเส้นเลยทั้งแถบเลย ครับขอบคุณนะครับ
ปลาสุกกบชา กุ้ง ตรงนี้
เขาก็จะขายพวกอาหารทะเลทั้งเส้นนะครับ เดินครับ
อยากกินนะปลากระพง
นี่เป็นหอยแมลงภู่ครับ ตัวอย่างใหญ่เลยครับ ตัวใหญ่มาก
30 3 โลครึ่งร้อยอันนี้35 3 โล 100 อ้วนแบบนี้เลยนะคะเนื้อหนา
โอ้ไม่แพง เนาะ
ครับ
เดี๋ยวเดินกัน
อ้วนจ้าตัวใหญ่
ตัวใหญ่มากครับ เดี๋ยวเราเดินฝั่งนี้ก่อน เออ ปลากดนะพี่ กดทะเลครับ สดๆเลยครับ ครับ ของทะเลเยอะมากครับที่นี่ครับ โอ้มีแมงดาทะเลด้วย โอ้ยังดิ้นอยู่เลย ดู ทั้งเส้นตรงนี้จะเป็นขาย อาหารทะเลนะครับ เพื่อนๆลองมาเดินดูครับ ตลาดวัดต้นสนบ้านแหลมเพชรบุรีครับ กระเบน ปลากระพงตัวละ90 บาท
ไปลอย ไปที่นานไป ไม่ใช่ละมั้งนะ วันนี้ไม่น้อยจังอะ อ้างกิโลแกะอ้าง มันยังไม่อืดเนาะ เราเพิ่งจะแกะเสร็จเนี่ยดูเนี่ย
นี่ปลาอะไร
ไอ้เท่าไหร่เมื่อวานมันครับโอ้ยหวานดีแหละโหด
หอยอันนี้เยอะนะ
หวานดีฉันชอบเดินมา
อืม
เขียด
ถูกเจ็บติดกันก็เมื่อวานฉันก็มาซื้อไปอะจำทำไม่ได้เลยหนูทำเจ๊
จานละ20 บาท 20 บาทครับ ไม่แพงครับ สดๆเลยครับ
ปลาตาเดียว ปลาตาเดียวทอด
นี่ เนื้อปะเนื้อปลา
เออปลาอะไรไม่รู้
ฉลาม
น้ำเย็นได้
ซอยนี้ทั้งซอยนะครับ เขาจะขายพวกของทะเลครับ
สีแบบ แปลกอ่ะไข่โล200
ปลาหมึก โอปู ตัวเบอเริ่มเลย โอ้ป้าครับ นี่ปลาอะไรอะป้าครับ
ปลาสากปลาน้ำดอกไม้
อ๋อ ที่เขา
ใช่ ต้มข้าวต้มอ่ะ
ครับอ๋อครับ ครับ
ต้มข้าวต้มต้มแกงส้ม
ครับ
ทอดได้หมด
ครับ ตัวใหญ่มาก
อ่า
ขอบคุณครับป้าครับ
จ้า สดเลยนะเนี่ยปั๊มเอง
ใช่ครับนี่ยัง นิ่มๆอยู่เลยครับ ครับ
ว่าอยากกินกระพงทะเลไหม
ซื้อเอาดิ
พี่ก็บอกกระพง ปลากระพงทะเล
โลละ120ครับพี่
120ครับ
ครับ เลือกเอาตัวหนึ่ง
อันนี้ก็เหมือนกัน
อันนั้น140
อ๋อ
ตัวใหญ่จะแพงขึ้น
ตัวใหญ่ ทำไงมั่งครับ ลืมแล้ว
ทำยังไงดีจ๊ะ
ตัดชีพ
อ๋อกระพงทะเล
เอาอย่างเดียวแล้ว
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่
ฝ่ามือ 3 คืบ
จับดิขายให้
ยืนเข้ามานี่ตู้พี่ผมไม่ได้
ตัวนี้น่าจะ3 โล 4 โลได้
กระพงทะเล
ปลากระพง กระพงทะเลครับ
สู้เราไม่ได้
เดี๋ยวเราเดินทางนี้ก่อน ของทะเลจะเยอะมากครับที่นี่ครับ มีฉลามด้วยครับ
ไหมคะปูเป็นต้มนะคะ
ปูเป็นต้ม
ใช่เนื้อรับประกันเลย
โลละ
เนี่ยเนื้อแบบนี้เลย
550
ตีอันนี้3 ตัวโลอันนี้4 ตัวโล
ครับ
ตรงไหนครับ
ไปเดี๋ยวเราเดินต่อครับ ที่นี่จะเป็นปลาทะเลที่ขึ้นมาจากอ่าวเลยนะครับสดๆเลยครับ ถ่าย อันนี้คือกระเบน
จ้า ดูได้ทำได้จ้า
ของทะเลเยอะมากครับ ตรงนี้จะเป็นกุ้งนะครับ กุ้งล้วนๆครับ
ไหนดีจ้าดูเลยจ้ากุ้งสดๆเลยจ้า
ปลาหมึกโลเท่าไหร่เนี่ย
250จ้า
เอาครึ่งโลมาให้เฟิร์นไหม
อันนี้2 ยี่ได้นะนี่25
อ๋อ เอาไหนเอาไปครึ่งโล
เนี่ยตัวเล็กกว่านี้ว่าขายทุนแล้วจ้ะ
มาในนี้ปะ เอาหัวเอานั่นออกให้เลย
เสร็จใช่ครับเติมได้ร้อยแล้วลูกไปได้เลยโชคดีนะ
เอานี้ครึ่งโลก็ได้พี่
วันนี้ขอให้รวยนะ เอ้า พี่ก็จะขอใส่กินขนม
เอาวันนี้
วันนี้หวยออก
หวยออก
20
หวยมัน
เท่าไหร่
เอาครึ่ง
ครึ่งโลพี่
ได้เลยค่ะ
ใสๆสดๆเลย
ใส่สดๆเลยค่ะดูนะคะใส่สดๆเลยค่ะ
ตาแป๋ว เดี๋ยวไปลง YouTube ครับ
จ้าลงเลยจ้า
ตัวใหญ่มาก
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะเจ๊หญิง รับอะไรดีคะ ดูก่อนนะคะ ซื้อปลาบริการทำฟรีนะ
ครับ
ปลาสดๆกันเลยจ้ะ
มีไข่ปลาริวกิวด้วยครับ
ขอโทษนะคะเดี๋ยวขอเทส ขอบคุณมากค่ะ เงินเข้าเรียบร้อยค่ะ รับอะไรดู
โหมีปลาหมึกด้วยครับ
รับอะไรดูก่อนนะคะ ซื้อของทุกอย่างบริการทำให้นะจ๊ะ อันนี้ของร้านแก้วโต4 โล 4 ไม่แม่ปลาเก้ามันขายปลาเก้าข้างล่างเยอะค่ะ4 โล 4แน่แบ่งเฉยๆ
ซื้อปลาพี่ก็ทำให้ด้วยนะครับนี่ครับ ปลาเดี๋ยวปุ้ยพามาเดินอีกฝั่งนี้ครับ ตลาดสดอำเภอบ้านแหลมนะครับเพชรบุรีครับ มีพริกแกงนะครับ หน้าอำเภอครับหมู เดี๋ยวเราข้ามฝั่ง ตรงนี้เป็นตลาดสดบ้านแหลมนะครับ เพื่อนๆลองมาเดินดูได้นะครับ แต่ต้องมาแต่เช้านะครับ ตลาดสดอำเภอบ้านแหลมครับ บรรยากาศก็จะเป็นแบบบ้านๆนะครับ ก็อยู่ต่างจังหวัดครับโอสตอสวยมากดูเม็ด
ต่อฝักใหญ่มาก มันจะดูหมุก
ต้องรอเขาแหละ ต้องรอนี่เขาแหละ
แต่ทางก็จะแคบหน่อยนะครับ